โอ้โห มีผู้หญิงเยอะเลยนะครับ ดูดิครับ โอ้โห มีผู้ชาย คนเดียวอ่ะ มีแค่ผมแหละครับ นะ อีกคนหนึ่ง สองคนนะครับ เอามา เอาดิ เอาดิ โอ้โห อย่างโหดอะ อุ้ย มันต้องถือฟันก่อนครับ ผู้ชายสาม อ่ะ คนนี้จะเอา อืม อะไรอะไรอะไร โอ้โห เก่งนะเนี่ย เอา ไม่โดน ไม่เอาครับ มีผู้ชายสามคนครับ โอ้ อุ้ย โอ้ย โอ้ มารัว โอ้ อืม โอ้โห มีสาวๆเพียบหมดเลยครับ เอาละเอา โอ้ ไม่อยากจะแทงเลย ผู้หญิงอะ เฮ้ยจัด ไง โอ้โห เอ้า รู้ว่าออกไปซะแล้ว เอาไหมพี่ ยังไม่เอาเลยเว้ย ชายคนหนึ่ง ขอ ขวางทาง อ้าว ตายแล้วนี่หว่า โอ๊ย เกิดมาแล้ว เอาดิ เออ เอา มีด มีทองอะ แจกเข้าไป เฮ้ยเฮ้ย คนนี้เอา เออ ไปเลย เอ้ย เสื้อขาว โอ้ยโอ้ย กลัวนะ เฮ้ย หนีก่อน ไปก็ได้เอา ไม่เอา โอ้ บอกไม่เอา โอ้โห มีก็สี่ เฮ้ย สี่คน แกงสี่คน นั่น โอ้โห ตายเว้ย วันนี้ขอ เออโอ้ย เฮ้ย ทำอะไรอยู่ชักว่าวเหรอ โอ้ยโอ้ยจำได้ไหม โอ้ให้มีดอ่ะ อ่ะเอา โอ้ทิ้งมีด ฆ่าเลย โอ้ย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  เอา ไปแล้ว เฮ้ยคนนี้เจ๋งโอ้ยแม่เยอะเลย คนนี้มันโหดวะ อืม ไปไหนแล้วไปไหนทั้งหมด โอ้ย มึงอยู่นี่เองมึงอยู่นี่เอง ไปนำที่สอง ขอ เกือบเกือบโดนแล้ว อุ้ยเออเป็นไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปไหนแล้ว อ้าวก็รู้ว่าผู้ชาย อ๋ออันนี้เกิดมาแล้วเอาเลยไปไหน แล้ว เอ๊ะทำอะไรอ่ะอะ เอาดิเอาดิเหลือกวานเออตายแล้ว เอาละครับ ไอ้นี่ไปไหนแล้วโอ้โหทางนั้นแกไม่เอาแล้ว โว้ยโว้ยโว้ย โอ้โหคนนี้ก็ไม่ฆ่ากันนะครับ ไม่เอาแล้ว อ้าว มีทอง เอาไปเลยครับ โอ้ยยังโหดเลยเว้ย ไม่เอานะครับ เข้าใจดีนะผู้หญิงนะ โอ้ เอามีทองอ่ะ หลังอ่ะ โอ้เกือบโดนละพระเจ้าโอ้ย สุดยอดมีผู้หญิงเยอะเลยนะ ชายสามแล้วครับ กี่คนไม่รู้ คุณนับไม่ถูก เออกระบาล อืม กดอ้อ ชายสาม สามลบ สิบแปด เจ็ดหก ห้าสิบห้าคนผู้หญิงนะครับ อืม อ่ะ มีหรือเปล่า อันไหนยาวกว่าเนี่ย โอ้ขบวน โอ้ย โอ้โห เต็ม
You need more practice.
จบแล้ว นะครับ อ่า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า วันนี้ครับ สวัสดีครับ